แม่งกูก็ต้อง สาลบทิ้งไปแล้วนะเกมนี้ RoV เนี่ย ลบทิ้งกูต้องกลับมาเล่นใหม่ ความอยากเล่นนะ ไม่รู้จะไปเล่นอะไร ก็เล่นแม่ง RoV เนี่ยวะ หัวร้อน พอลบทิ้งเพราะความหัวร้อน ใครไม่เป็นกูไม่รู้หรอก หัวร้อนเป็นยังไงอะ โถ่ไอ้สัส แม่งเติมเงินกันได้เนี่ยกูไม่เติมเนี่ยไอ้เหี้ย แน่จริงเอาตัวแจกมาเล่นกับกูเลยสัส เอาแพนด้ามาอย่างงั้น เอาหงอกคงมาอย่างงี้ไอ้สัตว์กูจะสู้มึงได้ไอ้ควาย กูบ้านกูไม่ได้รวยอย่างพวกมึงเนี่ยเหี้ย โธ่เหี้ยมาซะเสียงเบิ่มเลยสัตว์เอ้ย เบาเสียงก่อนเดี๋ยวหูกูแตก สมัครใหม่แม่งดีกว่ามั้งเนี่ย กูจำได้ไหมเนี่ย ลงทะเบียน